วัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีเราพูดนะครับรถเบนซ์เตรียมตัวนะครับที่จะไปรับแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ ผมกับพี่ธนยศนะครับไปแล้วครับแล้วแล้วครับฟ้าวไปกินก้อย
เดี๋ยวไปกินก้อยยโสธร
นะครับกับคันนี้เลย
เอาเสื้อให้เพื่อนไป
ยังนะครับเดี๋ยวไปเตรียมเสือเตรียมยังให้ลูกค้าครับให้พี่ธนยศบอกกันนะครับก่อนถึงร้านลูกค้าครับ
อ่า เราก็จะไปส่งมอบนะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับรถคันนี้ก็สวยๆ สองวันเดียวเอ้ยสองวันอนุมัตินะครับลูกค้าท่านใดฝากติดตามอยากได้รถมือสองนะครับเวลาเขาออกไปใช้งานเนี่ย เขาเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อ่าอีซูซุดีแม็กคันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดถึกๆพี่น้อง ขายถึกๆเดี๋ยวนี้รถแพงบอกได้เลยว่ารถแพงถ้าใครอยากได้ลูกค้า ตอนนี้ จะเดินทางไปแล้ว อ่าไปกินก้อยยโส ก้อยยโส ตอนนี้เอาที่พลรอไปเอาเสื้ออยู่นะ คันนี้เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับ เป็นตัวปียี่สิบเอ็ดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาท ถูกมากๆตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นราคาเดิมอยู่แต่ถ้าเป็นราคากลับใหม่เนี่ยผมบอกว่ามันไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ผมหาซื้อรถยังไม่ได้เลยนะครับฝากติดตามถ้าอยากได้รถมือสองนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ไปกับนิพนธ์นะครับไปส่ง ซีพีเห็นกันพี่น้องว่าอยู่หุ่นเพิ่นสิเป็นแบบไหนนะครับเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งรถและล่ะ <laughs> แค่ไปกินก้อยพี่น้อง จวด
ไปครับ ไปเดินทางกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณน้องครับวันนี้นะครับมาถึงแล้วจังหวัดยโสธรกินก้อยจนอิ่มพี่น้อง
ครับครับ นี่เลยครับคันนี้เลย
พุ่งก็ออก พุ่งออก ผมมีออกครับ <laughs> กำลังอ้วนแล้วตอนนี้คุณพ่อไปดูรถที่ที่ร้านนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
อ่าไป เดินทางไปพุ่นเล็กกันกับ ลูกชาย
แม่นครับ
ไปกัน สามสี่คนนะครับไปเซ็นสัญญาอยู่พุ่นอนุมัติเร็วป่ะครับว่า
อนุมัติเร็วครับ
สองหมื่นแล้วเนาะ
สองมือ
อ่า บอกยังไงเส้นแล้วปุ๊บมือรุ่นมาเขามาถ่ายรูปเลย
ครับ
อ่าไฟแนนซ์เขาก็จะมาถ่ายรูปเป็นยังไงพ้นว่า
ลูกค้า
กะ บอกตอนแรกว่าสิไปเอารถเอียงก่อนเหรอ
โตโยต้ารีโวครับ
โตโยต้าวีโว
รีโวอ๋ออ่ามาเออกระเทือนเปลี่ยนใจเอารถใหม่ๆรถเนาะ
แน่นครับ ครับครับผมครับผมครับ
เอารถคันใหม่ๆรถ <laughs> ก็รถปียี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้ก็ถือว่ารถอ่ามีแค่ตีแต่พวกอ่ากันชนหนาตัวนี้แล้วก็มุมไทยนิดเดียวแค่นั้นนอกนั้นบ่มีบ่มีชนนักตีลังกาความบ่มี
นี่นะ
ตาต่อบ่มีถ้ามีซื้อขึ้นเต็ม
ครับ
อ่ารับประกันได้ผมเฮ็ดจังซี่มาตลอดก็บอกบ่สู้จุดสู้แจเราไปบอกยังไงเนาะ
ครับครับครับ
ให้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 ลูกค้าได้รู้ว่าเออรถมาแบบใดแบบใดนะครับมือนี้ก็เป็นมือเลิกดีนะครับมืออื่นนะครับเลขออกนะครับ ซื้อไป
ชื่อครับซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ
<laughs> ค่าค่าในรถฟรีว่าขันถึงแล้วว่าทีหนึ่งผมจะมาหาเลยพอเด้อ
บ่ยากครับบ่
โอ้
มา
ยากเลยโทรหาโทรหาเลย
ได้รางวัลที่หนึ่งลูกที่ยกให้เลยคันนี่
เบ
ลูก
บ่
ยว่ามันยกให้เลย
ที่ไปซื้อคันไหม
มันคันนี้บ่
ซื้อให้ไหมอีก
สิซื้อให้ใหม่เอาไว้คันนี้มันคุ้นของผมแล้ว
ซื้อให้ไหมอีกเลย
คน
เออ
ต้องต้องเอาเนาะ
รับเพื่อน
เออโอเคโอเคโอเค
เออต้องซื้อให้ใหม่ครับเออ
ถ้าเลขออกมากกับว่าเน่นะครับพี่นี่เป็นดวงไผ่ดวงมันเนาะ
ครับ ครับ
แมนครับแมน
ครับ
ชีวิต
แมน
ผมผมสิซื้อน้ำลูกค้าบ่ได้ครับเพราะมันหลายคันสิเบิดเงินซื้อให้ลูกค้าเสี่ยงโชคเอาครับรถไผรถมันคือว่าล่ะดวงไผดวงมัน แล้วมื้อนี้ก็ซื้อไว้เพื่อไว้ในจักน้อยนะครับเพราะเป็นได้รุ่นเนาะมื้ออื่นก็สิได้รุ่นแล้วนะครับ
นะครับ
เขาก็บอกกันโดนๆก็ได้ครับเพราะว่าคนตากแดดอยู่พุ่น
โอ้ แดดครับ เดี๋ยวโทรศัพท์รุ่นแล้ว
โทรศัพท์สีฮ้อนเป็นบ่เออพาลูกค้าเบิ่งรถเออรีวิวคันนี้
คันใช่โทรศัพท์มันจะร้อนนะครับคันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับแต่วันนี้ก็อะไรต่างๆให้ลูกค้าเรียบร้อย
โอ้แต่ว่ายะยะโสธรนี่แน่นอนเนี่ย
คันนี้เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับ หนึ่งจุดเก้า จอดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ กับชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับใครอยากได้รถแบบนี้ให้กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยดูนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ลูกค้า ถือว่าสวยเลย
แต่ว่าตัวผมจองไว้ยังไม่
นะครับ อืมนี่นะครับ ใครใครอยากได้แบบนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับศูนย์เก้าแปด
ไปตอนนั้น แต่ตอนนั้นได้ตัว มาแล้วตัวทำมาแล้วผมตอนนั้นแค่แรกครับตอนนั้นขาวเหือน
นี่นะครับคันนี้เลย
อ๋อตัวตัวตัวล้อแม็กนะบ่
แมน แมนครับนั่นล่ะตัวเขาไปที่ว่าให้เขา
วันนี้ร้อนมากนะครับวันอากาศร้อนๆนะครับ ก็จัดส่งที่
แต่ตอนนั้นแหละแค่แรก
อ่ายโสธรเรานะครับ วันนี้
แต่ว่าพอย่างไปตัวหนึ่งตัวนี้เรื่องกันดีกันตัวนี้กันครับ
อ่าเนี่ย เป็นยังไงกะ
โอ้วันนี้ร้อนนะครับ วันนี้ก็ขอแค่เข้าร่มก่อนนะครับ
เออ
อ่า
เอา คุณพ่อครับถ้าเกิดว่ารถเนี่ยเวลาเขาอ่าเป็นรถครั้งที่สองของน้องแล้วเนาะ
ครับ
อ่าคันแรกกับเพื่อนขายไปเออนี่ซื้อไม่นะครับซื้อไม่เอามาไว้ใส่งานในครอบครัวนะครับยังไงก็
ครับ
อ่าคันเคยมีรถแล้วบ่ยากดอก
ครับ
แต่ว่าโดนไปบ่ได้ขับรถนี่
ผมก็เที่ยวขับอีประจับนี่ครับบางทีก็ได้ครับเนี่ยครับ
บ่ อ๋อครับแต่ตัวนี้จะเป็นหก
ครับ
speed
ครับครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมครับผม
หกเกียร์ เกียร์ถอยศึกษาไม่เอาแต่พี่ก็ยังศึกษายากอยู่ตัวนี้มีกล้องหลังพร้อมไหมให้เบิ้งนะครับมีกล้องหลังให้พร้อมนะครับก็เอาไปไว้ใส่อีกยาวๆนะครับค่างวดกับโอ้ลูกค้าดาวนะครับดาวหลายกับธรรมดางวดก็ถูกลงถ้าบ่ดาวนี่งวดแพงดอกเบี้ยสูงครับบอกเลยเลย
ครับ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  ครับ
อืมเพราะว่าหนึ่งเข้ากับจัดตามธนาคารนะครับธนาคารแบบตัวไหน ค่างวดตรงๆเนาะ
มาครับ โอเคครับ
อ่ามือนี้ครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอยากได้รถฝากกดติดตามไว้นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับให้นิพนธ์รีวิวให้เบิ้งซื้อสวกซุ้มมุมซื้อแจให้ในความเชื่อมั่นนะครับมือนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณคร
ครับผม ครับครับครับ
นะครับขอบคุณพ่
ับ
ครับชัดเจนครับชัดเจนครับ
อน้องชายด้วยนะครับน้องพี่ชายด้วย อ่าอยากฝากให้ฝากร้านทางหน่อยนะครับคราวนี้นิดนิดนึงครับอ่า
อ่านี่หนึ่ง ฝากยังไงล่ะเห็นบ่
เอา
ครับ
เออชัดเจนกว่านี้
ชัดเจนก็นี่มีอีกแล้วครับผม
เออนะครับมาที่ยโสธร
ครับ ครับ
เดี๋ยว
นะครับ
ครับผม
สวัสดีนะครับ
ตรงนี้ละ
ครับ
ลูกค้าเขินนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่าเราก็ไปพี่น้องเขาติดตามมาโดนแล้วนะครับแต่คือจะได้รู้นะครับทุกใครอยากได้รถก็ฝากติดตามไว้ฟังสโลแกนบอกไง
ครับ ไปตามเลยครับตะลุแจนเลยครับผม
อ่า
ครับ
ครับ
ลาไปก่อนพี่เราเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับครับ
ขอบคุณคร
สวัสัดีคร
บขอบคุณนะคัรับขอบคุณครับ
บสวัสดีครับ